สวัสดีครับทุกท่านจะมาอัปเดตกราฟของ Bitcoin นะครับคลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อดูแนวโน้มและทิศทางของคริปโตเคอเรนซีนะครับแต่ไม่ใช่เป็นคลิปที่แนะนำในการลงทุนนะครับผม ทุกคนต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับเพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับก็ผมต้องย้ำไว้เสมอนะครับคลิปนี้ทำขึ้นมาในแนวทางของตัวเองเท่านั้นนะครับ จะถือว่าเดาก็ได้นะครับผมไม่เป็นไรนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับ time frame day นะครับมันทุบลงมายืนเส้นสีขาวนี้นะครับไม่ลงมาที่ low ก่อนหน้านี้นะครับยอดต้านตรงนี้ สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อย นะครับโซนนี้ นั่นหมายความว่าถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าเกิดมันทุบผมคิดว่านะครับมันน่าจะเป็นแท่งเขียวได้ นะครับถ้าเกิดอุตส่าห์ดึงขึ้นมาแบบนี้แล้วอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน เนี่ย ผมว่าน่าจะดึงเนี่ยรอบนี้น่าจะ ห้าหมื่นสองพัน ดอลลาร์นะครับนี่คือการคาดเดาของผมนะครับ time frame day จะต้องเป็นสีเขียวนะครับผม ตอนนี้นะครับ เอส สี่ นะครับก็น่าจะขึ้นมายืนแถวๆ สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับยอดนี้นะครับแล้วก็ลุ้นต่อนะครับผมอ๋อโอเคครับอีกสิบนาทีจะเป็นแท่งใหม่เกิดขึ้นนะครับตรงนี้อาจจะเป็นแบบแดงนะครับเป็นแท่งแบบ เป็นแท่งแบบ แบบแดงแบบนี้นะครับแล้วก็ทำจุดกลับตัวแล้วก็แท่งใหม่เกิดขึ้นน่าจะเป็นแบบนี้ได้นะครับผม นะครับก็ยืนอยู่เส้น trend line นี้นะครับ อ่ารอเบรกนะครับเพื่อนๆนะครับ สี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า รอบนี้ที่ขึ้นไปในรอบของหลายๆเดือนเลยนะครับแต่คิดว่าน่าจะบินกลับแล้วนะครับผมมาดู time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับก็พลอตกราฟอ่าดูแล้วนะครับก็ยืนยืนอยู่ในเส้น trend line ปกตินิสัยของเขาแล้วนะครับก็จะทำลักษณะแบบนี้อยู่แล้วนะครับผม อยู่บนและเรามาสังเกตดูนะครับเมื่อตัดขึ้นก็พุ่งมาก็ลงมาทำให้หลุดนิดนึงแล้วก็ดึงขึ้นกลับขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเราทำเรื่องดูด้วยกัน นะครับเห็นไหมปึ๊บอ่าอยู่แบบนี้นะครับทำท่าเหมือนจะหลุด ลงมาจิ้มแตะนะครับยกเหนือตลอดเลยนะครับนี่คือมีแก็บ เขาเรียกว่ามีช่องว่างนะครับไม่ให้หลุดลงมาครับพยายามยืนไต่เส้นสีชมพูนี้อยู่นะครับแล้วก็ตรงนี้ไม่ยอมให้หลุดแล้วก็รอบนี้ล่าสุดเลย นะครับล่าสุดก็ ลงมาใกล้ๆลงมาทุบไม่หลุดจะแลบนะครับเพราะว่าคนส่วนมากเนี่ยจะเปิด follow buy ตรงนี้กี่ชั่วโมงเช้ามันจะรู้ว่าไซเวย์อยู่ทั้งวันเนี่ยคนเปิด buy ตรงนี้มันก็ทุบไม่หลุดไอ้ปอดแตกแล้วมันดึงขึ้นกลับแล้วสุดท้ายไปตรงนี้แล้วมันแสกหน้าไปเลยนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับว่าคืนนี้จะไปไกลแค่ไหนนะครับตอนนี้ สี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย แล้วนะครับผมก็ลุ้นกันต่อนะครับน่าจะเป็นแท่งสีเขียวพรวดขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อย นะครับแท่งชั่วโมงนี้นะครับผม นะครับเป็นจริงหรือเปล่าแล้วก็แท่งใหม่เกิดขึ้น นะครับลุ้นนะครับ ห้าหมื่นสองพัน ดอลลาร์ผมก็ยังลุ้นกันต่อนะครับผม time frame เอ็ม สิบห้า เอ็ม สิบห้า ก็บินกลับไปแถวๆนี้แน่นอนนะครับแถวๆโซน สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับก็ คิดว่าไปได้นะครับตัวที่ย่อหนักของตลาดตอนนี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญอีลอนนะครับอีลอนก็ขึ้นร่อนแดงครับประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ถ้าดูแบบนี้ก็ ก็น่าจะ rebound ขึ้นได้นะครับผมนะก็ลงมาอยู่ในเส้นนี้เช่นกันนะครับสำหรับเหรียญอีลอน นะครับผมส่วนตัวชิบะนะครับก็อยู่ที่ สองเจ็ดหนึ่งสอง นะครับก็ pattern เดียวกันเลยนะครับถ้าเกิดบิตคอยบินไปนะครับทุกตัวเข้าไป นะครับผม โอเคนะครับคิชูก็หนึ่งเจ็ดเจ็ด นะครับคิชูก็สวยงามมากนะครับผมนะน่าจะไปได้นะครับผมโอเคครับคลิปนี้ผมขออนุญาตอัปเดตเฉพาะตัว Bitcoin นะครับเพื่อนๆคงดูกราฟกันอยู่แล้วนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมต้องจัด future หน่อยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับผม